สักครู่นะครับ ทีนี้ผมจะมาสรุป แล้วก็ปิดท้ายเรา กับเรื่องราว jQuery ที่ผมโม้มาทั้งหมดที่ผมเปิดโพยให้ดูครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ เราจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีแค่นี้เหรอ jQuery เนี่ย จริงๆมันมีเยอะนะครับ มีอีกเยอะมาก ผมพูดไม่หมดหรอกนะครับ ผมก็เลย เอ๊ะ ถ้าพูดให้หมดนี่มันเยอะนะ เสียเวลา ก็เลยผมจะยกมันไปไว้ใน วิดีโอชุดถัดไป จะค่อยๆเสริม jQuery เข้ามาเรื่อยๆ คือทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเยอะนะครับ เราก็ต้องเลือก เจออันดีก็ดีไป เจออันร้ายก็ซวยหน่อย เสียเวลาศึกษา สุดท้ายก็ตอบโจทย์เราไม่ได้นะครับ ก็ผมจะมาสรุปให้ฟัง ว่าก้าวต่อไปเนี่ยเราจะ ไปทางไหนกัน หลังจากที่ JSP เราก็เขียนกันละ JSTL ก็เขียนละ Servlet ก็เป็นละ เขียน Ajax ก็เขียนกันแล้วครับด้วยมือเปล่าอย่างทรหดอดทนมาก แล้วหันมาใช้ jQuery ก็ใช้กันละ เพื่อที่จะลดโค้ดเรื่อง Ajax ลงไป ทีนี้ก้าวถัดไปนะครับ เราจะเห็นปัญหาเดี๋ยวผมให้ดูปัญหาก่อน ผมถามหน่อย หน้าตาอย่างเงี้ยสวยไหมครับ คุณทำโปรแกรมมาสักโปรแกรมหนึ่งเนี่ยนะ มันจะประกอบไปด้วย ฟังก์ชันต่อไปนี้ มันจะต้อง มีหน้าจอที่สวยงาม User Interface <coughs> สวยงามนะครับ มันต้องสวยงาม แค่ตรงนี้คุณก็เสียเวลาพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ แถมมันต้อง ใช้ง่าย เราก็เลยเอา jQuery เข้ามา เอา Ajax เข้ามา เพื่อให้มันเว็บนี้ไม่ refresh ใช้ง่าย User ดูแล้วไม่งงนะครับ และสุดท้าย อันนี้คือมุมมองผมนะ ไม่ได้ไปอิงตำราเล่มไหนมานะครับ มันต้องสวยงามใช้ง่ายและ ทำงานได้ถูกต้อง เสถียรไม่มีปัญหาไม่มีบั๊ก ครับ คือใช้งานได้ถูกต้อง อะไรดีผมไม่รู้จะใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไร นะครับ ทีนี้เนี่ย คุณจะได้ทั้ง3อย่างนี้ jQuery ให้คุณไม่ได้หรอก มันให้ได้แค่ตรงนี้ ทำงานถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง มันอยู่ที่ JSP กับ Servlet จะทำขึ้นอยู่กับ logic โปรแกรมคุณ หน้าจอจะสวยหรือไม่สวยอยู่ที่ HTML กับ CSS ถ้าคุณไม่แม่น คุณก็ลำบาก นะครับ เอาละก้าวต่อไปเนี่ย เราจะสบายละ ตรงนี้ไม่ต้องสน ตรงนี้ไม่ต้องใส่ใจ เราจะมี framework อีกอันหนึ่งครับ เป็น framework ที่น่าสนใจมาก ครับ น่าสนใจมาก ชื่อมันคือ ExtJS ใครมีเวลาก็ศึกษาไปก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องรอผม เพราะถ้ารอก็โน่น ต้นปีนะครับ ไม่ต้นปีก็ปลายปี ต้องดูก่อนว่าจะว่างเมื่อไหร่ ตัวนี้ครับ framework ที่สำคัญ ใครที่เขียน jQuery เป็นแล้วเนี่ย พอมาศึกษา ExtJS สบายครับ สบายเลย เพราะพื้นฐาน concept การเขียนจะคล้ายๆกัน จริงๆมันก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หน้าตาสวย มันมี Dojo ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ครับ ก็ใครมีเวลาก็ไปลองศึกษาดู ExtJS หรือจะเป็น Dojo สองตัวนี้น่าเล่นนะครับ น่าเล่นจริงๆ เป็น JavaScript Framework ครับ อันนี้คือก้าวต่อไปที่อยากจะให้เดินไป ลองศึกษา tool พวกนี้ดู ทีนี้มันก็จะมีอีกเรื่องของการนำไป implement ครับ ลองไปลองทำระบบดูครับ สักอัน หรือใครที่ทำงานประจำอยู่แล้ว เป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ในองค์กร ก็อยากจะให้ลองเอาไปใช้กับงานดูครับ ช่วยได้เยอะจริงๆ อ่ะ ผมก็สรุปแบบลูกทุ่งเลย เปิดมาก็พูดไปเลยนะครับ อ่ะ ผมได้พูดไปแล้วว่าก้าวถัดไปเราจะไปทางไหน เราจะเริ่มมุ่งไปที่ web framework กันมากขึ้น พยายามลดโค้ดที่ไม่จำเป็น หันไปพึ่ง framework โปรเจกต์ผมก็ยังมีอีกเยอะ ที่ผมติดค้างอยู่ ในที่สุดผมก็ทำเสร็จจนได้เว็บ อยู่ไหนวะ CD Web Programming Level 2 ปิดโครงการนะครับ ผมทำเสร็จแล้ว เสร็จแล้วต่อไปผมก็จะทำเรื่องสต็อกออนไลน์ ทำ CD เรื่องระบบสต็อกออนไลน์ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะเอา Ajax เข้าไป implement เอา jQuery เข้าไป เอา JSP เอา Servlet เข้าไป เพื่อทำระบบจริงๆนะครับทำระบบกันจริงๆเลยตั้งแต่เก็บ requirement ออกแบบฐานข้อมูลออกแบบคลาสออกแบบโครงสร้างโปรแกรมเราทั้งหมด แล้วก็เริ่มลงมือเขียนโค้ดทีละจุด จนกระทั่งจบที่การออกรายงาน ครับใครที่จะอุดหนุนก็เชิญได้ครับสต็อกออนไลน์ ผมตั้งใจทำมากจริงๆในแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นนี่ผมตั้งใจมาก โอเคหลังจากที่โฆษณาขายตัวเอง <laughs> มาหลายนาที จริงๆไม่ใช่การโฆษณาอะไรหรอกนะครับก็เป็นการเล่าให้ฟังนั่นแหละ ก้าวถัดไปครับ ถ้าใครว่างๆก็ลองศึกษากลุ่มของ Web Framework ครับเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกันละ Web Framework แล้วก็การทำระบบงาน ครับสำหรับ Java Thailand เราก็ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่อุดหนุนเราเป็นอย่างดีเรื่อยมาครับ ขอบคุณครับ